สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบรรณารักษ์ปุกกี้นะคะ วันนี้นะคะก็นำข้อคิดดีๆนะคะ มาฝากกันนะคะ เขาบอกว่า 1 ทำให้มากนะคะ ก็คือความดี 2 มีให้มากก็คือน้ำใจ 3 ให้ให้มากคือให้อภัย 4 ลืมให้ได้นะคะ ก็คือความแค้น จำให้แม่นก็คือคุณคน ถือให้ทนก็คือสัจจะนะคะ ก็คือคำพูดนะคะ พูดไปแล้วต้องมีสัจจะนะคะ ละให้หมดคือการทำความผิด แล้วก็เขาบอกว่ายึดให้ติดคือความกตัญญูนะคะ รู้ให้มากก็คือรู้ใจตนเองนะคะ เรื่องของเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้นะคะ รู้ตัวเองก็พอ และสุดท้ายทนให้ได้คือคำนินทานะคะ เชื่อว่าข้อสุดท้ายเนี่ยคำนินทาทุกคนจะต้องเจอกันมาแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เจอคำนินทานะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่มั่นคงนะคะ นิ่งเข้าไว้ อดทนเข้าไว้ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดก็ต้องทนนะคะ ไม่จำเป็นต้องตอบโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อคิดดีๆจากปุกกี้นะคะ ก็หมดลงแค่นี้ลองไปคิดกันดูนะ หรือลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ